ถ้าตัวท่านมีถิ่นฐานหรือมี resident อยู่ในประเทศอเมริกา ตัวท่านสามารถทำแบบขายเองส่งเองได้ในบางหมวด แต่ผมจะบอกความจริงอะไรให้ครับ ลูกค้าบน Amazon มี 300 ล้านคนต่อเดือน มีเป็นสมาชิก Amazon Prime นั่นก็คือเขาจะต้องจ่ายค่า Subscribe หรือค่าสมัครสมาชิกให้ Amazon ปีละ 149 เหรียญ เพื่อที่ว่าถ้าซื้อของบน Amazon.com แล้วเนี่ย เขาจะได้รับการจัดส่งสินค้าที่รวดเร็ว ไม่เกิน 3 วันทำการ เห็นไหมฮะ 150 ล้านคนเป็นสมาชิก Amazon Prime คำถามก็คือสินค้าของตัวท่านเองมันควรค่าแก่การรอขนาดนั้นไหม เพราะถ้าส่งจากประเทศไทยไปใช้เวลา 5 วันถึงลูกค้า แต่นี่คือทางเครื่องบิน ซึ่งกิโลกรัมละ 550 บาท ณ ปัจจุบัน ค่าส่งกับการรอมันเหมาะสมควรค่าได้กำไรและควรค่าที่จะรอไหม ถ้าคำถามคำตอบของตัวท่านเองก็คือ ไม่ควรค่าที่จะรอ ตัวท่านก็ต้องใช้บริการ Fulfillment by Amazon ครับ ไม่มีทางเลือกอื่น แต่ถ้าตัวท่านเป็นสินค้าแฮนด์เมดควรค่าที่จะรอ มันราคาแพงและลูกค้าเข้าใจว่านี่คือสินค้าแฮนด์เมดเป็นอะไรที่ต้องรอได้ ตัวท่านก็สามารถขายเองส่งเองได้ไม่มีปัญหาครับ แต่ไม่ใช่ทุกหมวดที่ทำได้ ยกเว้นบางท่านที่มี Resident อยู่ในประเทศอเมริกา สามารถขายเองส่งเองได้ก็ไวพอกันกับโกดัง Amazon เลย เผลอๆไม่ต้องโดนชาร์จค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างที่จะแพงของ Amazon ด้วย อันนี้ก็เก็บไปฝากพิจารณาและฝากไปคิดกันต่อเองด้วยนะฮะ แต่ถ้าอยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวในการขายสินค้าบน Amazon คลิกลิงก์ที่ไบโอด้านบนได้เลย